แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เลยอะตัวละ10 บาท แต่ว่าอันเนี้ย อันนี้ ค่ะ อันนู้นอะ เอาเห็นไว้ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ร้านลูกปัดนะคะ จะมารีวิวเนาะกระดุมพลาสติกคละสีนะคะ
14
ว่ามีกี่ขนาดนะคะ ตอนนี้ ที่ร้านมีหลายขนาดนะคะ มีหลายทรงหลายแบบเนาะเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวกระดุม คละสีพลาสติกให้ดูนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ไซส์แรกเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ กระดุมพลาสติกนะคะ2รูเนาะ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่7 มิลนะคะลูกค้า ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่7 มิลนะคะ กระดุมพลาสติก2รูเนาะ ขนาดจะอยู่ที่7 มิลนะคะ กรัมละ2 บาทขีดละ200นะคะ แป๊บนึงนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ก็แม่ค้าจะมารีวิวกระดุมคะสีให้ดูนะคะ เมื่อกี้ไซส์แรกไปแล้วเนาะ2รู7มิลนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ที่2จะเป็นแบบนี้นะคะ4มิลเนาะ4รูนะคะ4รู คะสีนะคะ ขนาดตัวนี้อยู่ที่9มิลนะคะลูกค้า ตัวนี้จะอยู่ที่9มิลนะคะ โอเค ขนาดที่3
120
แบบนี้นะคะ4รูนะคะ ขนาดอยู่ที่12มิลนะคะ11ถึง12มิลเนาะ ขนาด4รูนะคะคะสี กรัมละ2บาทขีดละ200นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปขนาดที่3ขนาดที่4นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ
100ใครใส่ป้ายอ่ะ
เป็นขนาดนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่14มิลนะคะ คะสี4รู14มิลนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไป จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเมื่อกี้กับตัวนี้จะคนละแบบนะคะ จะมี2รุ่นเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ ตัวนี้จะอยู่ที่15มิลนะคะลูกค้า ตัวนี้จะอยู่ที่15มิลเนาะขนาดรู4รูนะคะ15มิลนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่20มิลนะคะ19ถึง20เนาะ19ถึง20มิลนะคะ4รูเหมือนกันนะคะ ต่อไปจะเป็นขนาดนี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ขนาดอยู่ที่20มิลเหมือนกันนะคะแต่คนละแบบนะคะ เมื่อกี้จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ20มิลนะคะเท่ากันเนาะ ต่อไปจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นคะสีนะคะลูกค้า เป็นแบบนี้ อันนี้ตัวนี้ขนาดอยู่ที่25มิลนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ขนาด25มิลเนาะ โอเค ต่อไปจะเป็นรูปดอกไม้นะคะ รูปดอกไม้แบบนี้นะคะเล็กๆน่ารักนะคะ ขนาด2รูนะคะจะมี2รูเนาะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ ขนาดอยู่ที่12มิลนะคะ ขนาดจะอยู่ที่12มิลเนาะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นดอกไม้ใหญ่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดอกไม้คะสีนะคะเป็นกระดุมพลาสติกนะคะ อันนี้จะขนาดอยู่ที่15มิลนะคะไซส์ใหญ่จะอยู่ขนาดอยู่ที่15มิลนะคะ ต่อไปจะเป็นรูปกระต่ายนะคะ แบบนี้นะคะเป็นรูปกระต่ายน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะคะ ขนาดอยู่ที่14 มิลนะคะ 13-14 มิลนะคะจะอยู่ประมาณนี้เนาะ 13-14 มิลนะคะ ต่อไปไซส์ใหญ่นะคะใหญ่แบบนี้เลยเนาะ จะอยู่ที่ขนาด49 มิลนะคะ49 มิลเนาะ จะเป็นไซส์ใหญ่สุดนะคะ ขนาดอยู่ที่49 มิลนะคะ โอเค ตอนนี้ก็รีวิวกระดุมพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นกระดุม นี่จะเป็นกระดุมติดตาลูกตานะคะติดตาตุ๊กตานะคะ ก็จะเป็นแบบกระดุมแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีล้วนเนาะอันนี้จะเป็นสีกลมนะคะ สีกลมแบบนี้นะคะ สีกลมขนาดอยู่ที่15 มิลนะคะ สีกลมอยู่ที่ขนาด15 มิลนะคะ2รูนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น แบบสอยติดกับตาตุ๊กตานะคะ เป็นแบบนี้เนาะ โอเค ตัวนี้จะอยู่ที่ชิ้นละ3 บาทนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ชิ้นละ3 บาทนะคะ ต่อไปสีกลมไซส์ใหญ่นะคะตัวนี้จะอยู่ที่ชิ้นละ5 บาทนะคะ สีกลมนะคะ ตัวนี้จะขนาดอยู่ที่20 มิลนะคะ2รูเนาะชิ้นละ5 บาทนะคะสีกลม แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นสีดำนะคะกระดุมสีดำแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่15มิลนะคะ ชิ้นละ3บาทเนาะจะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้นะคะ ขนาด15มิลชิ้นละ3บาทสีดำนะคะ ต่อไปจะเป็นสีดำชิ้นละ3บาทเหมือนกันแต่เป็นแบบนี้นะคะ จะมีลายข้างในกระดุมเนาะอันนี้ก็15มิลชิ้นละ3บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้สีน้ำเงิน15มิลชิ้นละ3บาทนะคะ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีม่วงนะคะตัวนี้จะเป็นไซส์20มิลเนาะ ชิ้นละ5บาท แบบนี้นะคะ20มิล แบบนี้นะคะ20มิลชิ้นละ5บาทนะคะสีดำแล้วก็สีม่วงเนาะ แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นสีขาวนะคะแบบนี้นะคะ
หนูก็เลยบอกว่า ยืนอยู่ตรงเนี้ยหนูก็เลย
แบบนี้นะคะ
บอกว่าตรงนี้ดีกว่าเพื่อจะมาแจ้งแจ้ง พอบอกว่าอันนี้ดีกว่าปุ๊บ
ตัวนี้ขนาด15มิลนะคะจะเป็นสีขาว มีลายนะคะตัวนี้ชิ้นละ5บาทนะคะ15มิลเนาะ ก็ไซส์ใหญ่ ขนาด22มิลนะคะ21ถึง22มิลเนาะอยู่ที่ชิ้นละ8บาทนะคะแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ
ก็เลยเดินมาตรงนี้แล้วเห็นมันทำขาพี่ปุ๋ยพอมันจะเดินไป อย่างเงี้ยแล้วก็
ต่อไปเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ ขนาด15มิลชิ้นละ3บาทนะคะเขียวมะนาวเนาะ15มิลชิ้นละ3บาทนะคะสีเขียวมะนาว ต่อไปเป็นสีดำนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ขนาด15มิลชิ้นละ5บาทนะคะ15มิลชิ้นละ5บาทเนาะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะชิ้นละ5บาทขนาด15มิลนะคะ ก็จะมีไซส์ใหญ่นะคะ แบบนี้นะ อันนี้ขนาดอยู่ที่22มิลนะคะ21ถึง22มิลเนาะชิ้นละ5บาทนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ2รูแบบนี้ ต่อไปเป็น กระดุมแฟชั่นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่21มิลนะคะ21ถึง22มิลเนาะ ชิ้นละ8บาทนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นสีกลมอ่อนนะคะกลมอ่อนๆแบบนี้เนาะ สีกลมอ่อนนะคะ ขนาด15มิลนะคะอยู่ที่ชิ้นละ3บาทนะคะ15มิลเนาะชิ้นละ3บาท ต่อไปเป็นขนาด20มิลนะคะชิ้นละ5บาทนะคะสีกลมอ่อนๆนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นกระดุมพลาสติกนะคะ ต่อไปเป็นกระดุม แบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ขนาด25มิลนะคะ อยู่ที่ชิ้นละ10บาทนะคะต่อ1ชิ้นเนาะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ25มิลชิ้นละ10บาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ
โอนเหมือนเดิมเหรอ 150ค่ะ ใส่ถุงเดิม
อันนี้จะเป็นขนาด15มิลนะคะ แบบนี้นะคะ อยู่ที่ชิ้นละ5บาทนะคะ15มิลเนาะ ก็สีดำเป็นแบบนี้นะคะ15มิลเหมือนกัน ชิ้นละ5บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบนี้นะคะ สี น้ำเงินกับสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็น แบบ มีห่วงข้างหลังนะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 15 มิลนะคะ ชิ้นละ 5 บาทนะคะ แบบนี้นะคะ จะมีสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปเป็นแบบนี้นะคะ สีดำเนาะ มีสองแบบนะคะ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ขนาด 15 มิลนะคะ ชิ้นละ 5 บาทนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นสีน้ำตาลกับสีครีมนะคะ แบบนี้นะ ขนาด 20 มิลชิ้นละ 5 บาทนะคะ สีครีมแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ 20 มิลชิ้นละ 5 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ขนาด 20 มิลเหมือนกัน ชิ้นละ 5 บาท แบบนี้นะคะ ขนาด 20 มิลจะมีสี มีหลายสีนะคะลูกค้า อันนี้จะเป็นขนาด 20 มิลนะคะ จะมีสีเขียวมะนาว น้ำเงิน ชมพู สีแดงเข้มเนาะ แล้วก็ฟ้าอ่อน ม่วง แล้วก็เหลืองนะคะ นี่จะขนาด 20 มิลชิ้นละ 5 บาทนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเคเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป จะเป็นแบบนี้ เหมือนเมื่อกี้นะคะแต่ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เนาะ อันนี้จะอยู่ที่ชิ้นละ10 บาทนะคะ ขนาดอยู่ที่21 มิลนะคะชิ้นละ10 บาทนะคะ ก็แบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะสีดำ นี้ชิ้นละ15 บาทนะคะข้างหน้ากับข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ที่ ขนาด28 มิลนะคะ ชิ้นละ15 บาทเนาะ โอเค ก็วันนี้แม่ค้าก็มารีวิวนะคะกระดุมพลาสติกเนาะ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็สามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะแล้วก็แคปรูป สั่งผ่านทาง LINE แอดได้เลยนะคะแล้วก็แม่ค้าจะมา รีวิวทุกวันนะคะว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิว อะไรก็ฝาก ลูกค้ากดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยเนาะแล้วก็ ติดตามว่าเราจะรีวิวอะไรนะคะทุกวันนะคะแม่ค้ามาไลฟ์สดเนาะประมาณ 10:30 นนะคะ ก็วันนี้ก็รีวิวกระดุมพลาสติกไปเนาะพรุ่งนี้ก็ฝากกดติดตามดูว่าเราจะรีวิวอะไรต่อนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าขอไปจัดออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะคะแล้วก็ฝากติดตาม เพจของทางร้านด้วยนะคะว่าเราจะรีวิวอะไรเนาะ ยังไงวันนี้แม่ค้าขอไปจัดของให้ลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะ